บทที่หนึ่ง หลับตาภาวนา สามัญสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นจากการหลับไหล เขารู้สึกตกใจสุดขีด จิตใจอ่อนล้า อาการเหมือนไม่ได้หลับทั้งที่หลับไปแล้ว สามัญจำได้ว่าหลับไปเมื่อเวลาเกือบจะสามทุ่ม หลับด้วยอาการเครียดตึงในโพรงสมอง รับรู้ตัวเองว่าอาการบางอย่างในร่างกายผิดปกติ สายตามีอาการอ่อนล้า มองเห็นวัตถุชิ้นเล็กๆรอบตัวทับซ้อน ประสาทตาเหมือนจะเสียการทรงตัว เขาอยากจะหลับ หลับให้นานๆ จะได้ลืมอาการทางร่างกายให้หมดสิ้น มันทรมานเขามาไม่ต่ำกว่าสองวัน เขาขับรถไม่ได้ ต้องลาหยุดพักงานชั่วคราว เพื่อให้อาการอ่อนล้าทางสายตากลับสู่ภาวะปกติ ทว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิด อาการเจ็บป่วยยังรุมเร้า ประสาทยังคงเครียด จนเขารู้สึกปวดตุบๆในโพรงสมองที่เชื่อมต่อสายตาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงเริ่มต้นใช้การนั่งสมาธิเข้าบำบัด ก่อนเวลาสองทุ่ม เขายังนั่งอยู่ตรงหน้าพระพุทธรูปที่เคยกราบไหว้อยู่ประจำก่อนฝึกสมาธิ ธรรมะน่าจะช่วยเขาได้นะ เออ พยายามฝึกทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอในการปฏิบัติธรรม สักวันหนึ่งหลักธรรมะจะช่วยลูกของหลวงพ่อทุกคน คำพูดประโยคหนึ่งดังแว่วในสำนึก ใช่ละ คำพูดของหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดหนึ่ง ที่สามัญเฝ้าเพียรไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ประจำ ท่านเป็นภิกษุที่เขาให้ความเคารพเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พึ่งพิงหรือร่มโพร่มไทร คอยปกปักรักษาคุ้มครองให้เขาได้อยู่ในสายตาทางธรรมตลอดมา เขาพยายามทำใจให้นิ่ง เบื้องต้นคือนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือสองข้างวางไว้บนหน้าตัก มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น แล้วจรดใจไปสู่จุดเล็กๆ เพื่อให้ใจมีที่ยึดตลอดเวลา ทว่าเขาปฏิบัติได้เพียงห้านาทีเท่านั้นก็ต้องถอดใจ เพราะรู้สึกในโพรงสมอง มันไม่ยอมคลายความอ่อนล้าอย่างแน่นอน ในที่สุดเขาก็กลับเข้าสู่ห้องนอน ล้มตัวลงนอนเหยียดยาว มือขวาเกยอยู่บนหน้าผาก อย่างตึงในหัวใจสุดจะทน มันเป็นความรู้สึกอ่อนเพลียที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน เขาไม่เคยอ่อนล้ากายและใจถึงขนาดนี้มาก่อน กว่าเขาจะหลับลงได้ เวลาน่าจะผ่านห้าทุ่มไปแล้ว เขานอนด้วยอาการกระสับกระส่าย เหลือบสายตาไปมองภรรยาและบุตรชายทั้งสองที่นอนอยู่ข้างๆบนที่นอนผืนใหญ่ ทุกคนหลับไหลหมดสิ้น ทิ้งให้เขาตื่นอยู่คนเดียว ให้เขานอนกระสับกระส่ายอยู่กับตนเอง เวลาน่าจะผ่านห้าทุ่มไปแล้ว เสียงรถขับผ่านหน้าบ้านนานๆครั้ง เขาดับไฟเพดานตั้งแต่หัวค่ำ ภายในห้องมีเพียงแสงสลัวสลัวสาดผ่านจากเสาไฟหน้าบ้านเข้ามาทางประตู ที่เขาตั้งใจเปิดทิ้งไว้ ประตูกรุมุ้งลวด ช่วยลมรอดผ่านเข้ามาได้ ที่นี่มักจะมีลมผ่านเข้ามาสม่ำเสมอยามดึกสงัด เขาไม่ชอบเครื่องปรับอากาศ ลมน่าจะช่วยให้ความกระวนกระวายในร่างกายของเขาเบาบางลงบ้างหรอก ยามนี้เขาอดประหลาดใจไม่ได้ ทำไมเมียและลูกนอนหลับกันได้อย่างเป็นสุข ไม่เหมือนเขาที่นอนกระวนกระวาย กว่าจะหลับลงได้ก็อ่อนล้ามาหลายคืนแล้ว หรือว่าอาการทางประสาทน่าจะผิดปกติ เป็นไปได้นะ มันคือความอ่อนล้า ปวดกระบอกตาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จำได้ว่าเขาให้ภรรยาพาไปหาหมอตาตรวจดูอาการ หมอบอกว่าจะขอเอ็กซเรย์กะโหลกศีรษะดูว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ จะมีก้อนมะเร็งในโพรงสมองหรือไม่ หรือจะเป็นลิ่มเลือดที่ไปเกาะติดอุดตัน ทำให้ประสาทตามีอาการผิดปกติ สามัญกลับมาบ้านด้วยอาการฉุนเฉียว เขามั่นใจว่าเขาไม่มีอาการถึงขนาดนั้น เขาเป็นนักธรรมะ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่น่าจะเป็นโรคร้ายบ้าบอคอแตกอย่างแน่นอน และวัยของเขาก็ใช่ว่าจะเป็นวัยที่โรคร้ายจะมารุมเร้าได้ง่ายๆ เขาให้ภรรยาพาไปหาจักษุแพทย์อีกผู้หนึ่ง ครานั้นหมอตรวจเขาอย่างละเอียด ตรวจโดยใช้กล้องส่องดูดวงตาอย่างจริงจัง แล้วหมอก็วินิจฉัยว่า ประสาทตาของเขามีอาการอ่อนล้าอย่างที่สุด จะต้องกินยาบำรุงพักผ่อนให้มากๆ อาการเหล่านี้ถึงจะหายเป็นปกติ สำคัญอย่าให้เกิดอาการเครียดทางอารมณ์ คำวินิจฉัยนี้เขาพอรับได้ และมีความเป็นไปได้พอสมควร เขาไม่อยากเชื่อว่าตนเองจะเป็นโรคร้าย ปัญหาอยู่ที่ว่าเขาเครียดในอารมณ์ใช่ไหม เขายังไม่แน่ใจ เป็นไปได้อย่างไรที่เขาเกิดอาการเครียดขึ้นในร่างกาย ในเมื่อเขาปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ เขาน่าจะเป็นคนมีอารมณ์ดีเป็นที่ตั้ง ไม่น่าจะเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ จำได้ว่า เมื่อเย็นย่ำภรรยาเปรยๆกับเขาว่า ที่พี่เจ็บป่วยคราวนี้นะเป็นเพราะกรรมเก่านะพี่ เขาถึงกับชะงัก มุ่นหัวคิ้วหันมองภรรยาอย่างสงสัย เฮ้ยกรรมเก่าอะไร เขาระเบิดเสียงถามขึ้นอย่างหงุดหงิด รู้สึกปวดตุบๆในกระบอกตาขึ้นมาทันทีอีกครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงพ่อบอกนะ กรรมเก่าของพี่นะตามมาทัน ร่างกายจึงได้เกิดเจ็บป่วยขึ้น ผู้เป็นภรรยาขยายความเพิ่มเติม ในตาเขาส่ออาการหงุดหงิดมากยิ่งขึ้น พร้อมกับครุ่นคิดขึ้นทันที เขาพยายามนึกทบทวนถึงอดีตเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ถ้าพูดถึงเรื่องกรรมที่ผ่านมา กรรมหมายถึงการกระทำที่ผิดๆสมัยอดีต เขาอยากจะบอกว่ามันมากมายมหาศาล ชีวิตผ่านมาของเขาไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องไปด้วยความดีงามอย่างแน่นอน เขาคือสามัญชนคนเดินดินธรรมดา ยังไม่บรรลุธรรมขั้นไหนๆ ดังนั้นการกระทำที่ผิดๆจึงมีมากมายชนิดเกลื่อนกลน น่าจะนับกันไม่ถ้วนก็ว่าได้ หากเริ่มต้นตั้งแต่จำความได้ ไม่ว่ายิงนกตกปลาตีหัวหมาด่าคนเฒ่าคนแก่อะไรประมาณนั้น แล้วจะเอากรรมตัวไหนมาเป็นตัวชี้วัดว่า เหตุเมื่อครั้งคราใดที่มาทำให้เขาเจ็บป่วยในครั้งนี้ เขาเฝ้าวนเวียนครุ่นคิดเพื่อหาเงื่อนปมอาการเจ็บป่วยที่เหมือนจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป แล้วเขาก็เผลอหลับ หลับทั้งๆที่เหมือนจะไม่หลับ เขาฝันไปว่า เขาพยายามฝึกฝนตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เร่งความเพียรเพื่อให้บรรลุธรรม เห็นจริงๆ เห็นอย่างกระจ่างชัดเจนแจ่มใส หากลูกๆเข้าถึงวิปัสสนาญาณ เสียงหนึ่งแว่วดังในสำนึก เขาจำได้อย่างแม่นยำ นั่นคือเสียงหลวงพ่อผู้สร้างศรัทธาให้เขาอย่างเหลือล้น เขาจะต้องไปถึงที่นั่นให้ได้ เส้นทางแห่งการบรรลุธรรม เขาเหมือนรู้สึกขมึงเครียดขึ้นมาจนถึงขีดสุด ที่ขมับสองข้างประสาทตามองไปที่ศูนย์กลางเรือนกายเหนือสะดือ ความรู้สึกตกวูบ คล้ายลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศว่างเปล่า ในตาเริ่มแลเห็นบางจุดเลือนๆเล็กเท่าปลายเข็ม น่าจะใช่นะ เส้นทางแห่งการบรรลุธรรม เขาจะต้องเข้าไปให้ได้ ไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ คล้ายในตาทั้งสองจะเพ่งมองเข้าไป ร่างกายความรู้สึกเบียดแทรกเข้าไปในจุดดังกล่าวอย่างช้าๆ น่าจะสำเร็จนะ ความรู้สึกบอกให้เขาดิ้นรนอย่างเต็มที่ เพื่อให้พ้นจุดนั้นเข้าไปให้ได้ ถ้าพ้นจุดดังกล่าว บางทีนะ บางที มันน่าจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางที่วาดหวัง เขาดิ้นรนอย่างเต็มกำลัง เพราะ คล้ายเสียงระเบิดดังสนั่น ก้องไปทั้งความรู้สึก แก้วหูลั่นเปรี้ย ก่อนดับสนิทเหมือนอยู่ในความสงบงัน เงียบจริงๆเขาถึงกับขนลุกซู่ และสะดุ้งตื่นขึ้นจากการหลับไหล หัวใจเหมือนจะหยุดเต้นเขาพูดผุดลุกขึ้นนั่งพับเพียบ ฝันไปแล้วเนี่ย เขากวาดสายตามองรอบกายอย่างช้าๆ ภายในห้องนอนเป็นเงามืดสลัว แสงไฟจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน สาดผ่านเข้ามาจางๆไม่ถึงกับมืดมิด ความเหนื่อยความเครียด ยังคงครอบความรู้สึกอย่างเหนียวแน่น มันเงียบและล้าจนเขาได้ยินเสียงความเงียบในสำนึก ก้องผ่านออกจากรูหูสองข้าง มันกลับกลายเป็นความทดท้อสิ้นหวังเกิดขึ้นอย่างลึกๆในหัวอก พี่เป็นอะไรอ่ะหืม เมียงัวเงียเงยหน้าขึ้นมาถาม อ๋อ พี่ฝันไปจ้ะ เขาเอ่ยตอบน้ำเสียงแผ่วโหยคล้ายคนอดนอนมาหลายวัน ใช่นั่นแหละ เขาอดนอนมาหลายวันแล้ว ฝันอะไรจ๊ะ เมียซัก มุ่นหัวคิ้วเข้าหากัน เหมือนตกเหว ระเบิดดังสนั่นทั้งแก้วหู หัวใจเนี่ยคล้ายจะหยุดเต้นเลยอ่ะ แล้วสามัญก็เอามือข้างซ้ายจับลงตรงข้อมือขวาคลำตรงเส้นชีพจร เขาถึงกับสะดุ้ง หัวใจเต้นแผ่วเหลือเกิน คล้ายกับจะหยุดเต้น เขากำลังจะตายใช่ไหม สามัญนึกถามตนเองอยู่ในใจ พี่เป็นอะไรนะจ๊ะ ภรรยาผุดลุกขึ้นทันใดเมื่อเห็นสีหน้าอาการตกใจของเขา ไม่รู้ ใจมันวิววิว ใจมันวิววิวยังไงชอบกล เขาตอบเสียงเครือสั่น ดูสิ หน้าพี่น่ะซีดจังเลยอ่ะ สีหน้าผู้ภรรยามีอาการตกใจไม่แพ้กัน พี่ พี่กลัว น้ำเสียงเขาไหวสะทก กลัวอะไรจ๊ะ ไม่รู้ ในสมองของพี่เหมือนมีเสียงระเบิดดังกึกก้อง แล้วมันก็เงียบกริบ เขาเอ่ยเล่าเพียงแค่นั้น รู้สึกอาการเหนื่อยล้าจะเข้าครอบงำเขาอีกแล้ว มันเป็นไปได้ยังไง เขาอ่อนเพลียได้ยังไง ทั้งที่เขาไม่เคยเกิดอาการอย่างนี้มาก่อนในชีวิต กรรมเก่าตามมาทันเขาใช่ไหม หรือว่า เขาปฏิบัติธรรมเคร่งเครียดมากเกินไป ความคิดนั้นผุดวาบขึ้น อาการเครียดน่าจะทำให้ร่างกายผิดปกติไปหมดทั้งระบบ จนเขาควบคุมมันไม่ได้ เขาจะตายแล้วใช่ไหม ฮะ สามัญนึกถามตนเอง เขาสะดุ้ง ความรู้สึกเริ่มระส่ำเต้นไหว หวาดกลัวไปหมด เขาจะตายแล้วใช่ไหม สามัญถามตนเองอย่างไม่แน่ใจ ทำไมยิ่งฝึกนั่งสมาธิ อาการหวาดระส่ำกระสับกระส่าย จึงรุมเร้าเกาะความรู้สึกเขาจนแน่นหนึบ เขาไม่เข้าใจจริงๆ